กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่ในช่อง ลืมเปิด เฮ้ลืมเปิด ในช่อง KMCX ครับ Hello ว่าไง ว่าไง โอเคผมจะมาทำ ผมจะไม่บอกแล้วกันนะครับผมมีของ น้ำหิน โอเค ผมจะมาทำครับ สวนน้ำ แบบวน ลูปครับเราจะมาทำสระน้ำแบบวนลูป ไปซ้ายไปขวา โอ้โห จึ๊บนี่ทำสระน้ำ ทำสระน้ำครับผู้ชม จะผมทำสระน้ำวนลูป ใครๆก็ทำได้กัน ทำสระน้ำแบบวนลูป ก็จะทำคลิปแบบไม่จริงจังอะไรมากครับ โทษทีที่ทำคลิป ไม่ค่อยบ่อยหรอก ก็วันนี้จะไม่มีอะไรพูดนะครับ ผมมีสิ่งที่จะใช้ที่จะคิดมา ถ้าที่เกมคนหน้าเดิมๆก็ผมก็ไม่ค่อยเล่นไหมครับบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นบ่อยๆเองนะ <laughs> วันนี้ผมจะเล่นเกมนะครับที่ไม่ เหมือนจะไม่ส ก็จริง แต่ ก็จะไม่มีอะไรพูดนะครับ อีก skin หนึ่งผมก็จะใช้ศาสตร์อีก skin นี้ผมก็จะใช้ skin นี้เนี่ย ไม่ก็ขอใช้ skin สตีฟก็ได้ เป็นเวอร์ชันใหม่ครับเวอร์ชันเก่านะครับ อือหือ ที่ทำรู้มาก โอ้โห ขอช่วยรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ก็สูงที่สุดตรงนี้ เอาใช้รถ อันนี้ในการ ปิด ผมไม่ใช่คนติดเกมมากนะ ผมเป็นคนชอบเล่นโหมดสร้างสรรค์นะ แต่ไม่ชอบเล่นโหมดธรรมดาหรอก โหมดเอาชีวิตรอดมันไม่น่าเบื่อ ใจ และเอาชีวิตรอดกับเพื่อนกับ ก็น่าจะตรงนี้นะ ฮ่าฮ่า โอ้ลาลา โอ้ลาลา ถึงผมไม่ใช่คนที่เกมมากนะ แต่ผมก็จะพยายามจะทำคลิปนะครับ ขอโทษที่มีเสียงรบกวนด้วยนะครับ ทำตั้งแต่ตอนกลางคืน โอ้ลาลา ก็สะดวกหน่อย โอ้ลาลา ขอโทษนะครับ พอดีมีเสียงรบกวน ขอตัด โอ้ลาลา ทำเสียงก็เล่นยากๆนะ ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค เราไปเอาน้ำต่อ โอเค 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 ทำน้ำต่อ ทำน้ำต่อ โอ้ย นี่แหละสระน้ำที่แท้จริง มันเป็นไม่สนุกครับ โอเค ทั้งยาวทั้งใหญ่ เออ เอาจบ ไป ไปเกมดีกว่า เออไปอันนี้ก็เรียกเกมเหมือนกัน อุ้ย อุ้ย มองมุมนี้ไม่ชัด อุ้ย โอ้โหล่ะ อุ้ย ถึงมันดูไม่สนุกก็จริงแต่ผมต้องไปทำ อุ้ย หลุด เอา ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ